ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมยีน KDF นะครับผม วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักนะครับ กับเจ้าเครื่องบิน B2 Spirit นะครับผม เครื่องบิน B2 Spirit นะครับผม เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีนะครับผม ของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ เข้าประจำการเมื่อเดือนเมษายนปี 2540 ผลิตโดยนะครับบริษัท Northrop Grumman นะครับผม เครื่องบิน B2 Spirit นะครับผม เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนนะครับที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง ยากที่จะตรวจจับได้ง่าย ๆนะครับผม เครื่องบิน B2 Spirit นะครับผมสามารถบรรทุกระเบิดได้ถึง 40,000 ปอนด์นะครับหรือประมาณ 18,000 กิโลกรัมนะครับผม และยังสามารถนะครับผมที่จะบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ได้อีกด้วยนะครับ ผลิตมาเพียง 21 ลำเท่านั้นนะครับผม เครื่องบิน B2 Spirit นะครับผมสามารถทำเพดานการบินสูงสุดได้ถึง 50,000 ฟุตนะครับ และมีพิสัยการบินอยู่ที่ 6,000 ไมล์ทะเลนะครับผม หรือประมาณ 11,000 กิโลเมตรนะครับผม มี 4 เครื่องยนต์นะครับผม แต่ละเครื่องยนต์นะครับผมให้กำลังนะครับอยู่ที่ 77 กิโลนอตนะครับผม สามารถทำให้เครื่องบิน B2 Spirit นะครับผมทำความเร็วอยู่ได้ในระดับ High Subsonic Speed นะครับผม